สวัสดีทุกคนนะครับผมบอสเองนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับก็มีดราม่านะฮะก็ไม่ใช่หรอกกูพูดไปงั้นแหละนะฮะ ก็หลายๆคนถามว่าผมเนี่ยใช้คอมอะไรนะฮะ คือผมเนี่ยใช้คอมที่แรงที่สุดในโลกนะฮะก็จริง ผมขอบอกไว้เลยนะว่าคอมเนี้ยผมไม่ได้อวดนะฮะแต่ว่าเป็นคอมที่ ราคาแพงแล้วก็แรงที่สุดจริงๆตามราคามันเลยนะ ก็ คอมที่ผมใช้เนี่ย ก็ ประมาณ 5,000 ล้านบาทได้มั้งครับผมจำไม่ได้นะฮะส่วนกิจ เก้าอี้ gaming ผมเนี่ยก็สั่งมาจากประเทศ ออสเตรเลียแล้วก็มาที่อังกฤษนะฮะก็ รวมๆมาเสร็จก็ประมาณ1.2 ล้านนะฮะส่วนคอมที่ แรงที่สุดในโลกนะฮะก็ นี่ครับคือคอมที่แรงที่สุดในโลกนะครับผม <laughs> ไปเหี้ย นี่คือคอมที่แรงที่สุดในโลกนะฮะ ต้องเอาผ้าปิดไว้นะฮะเดี๋ยวมันจะเลยจะรัดกินไปนะฮะส่วน ไอ้เหี้ยส่วนคีย์บอร์ดนะฮะอันนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ นี่ครับผมมีเสียงกันครับ โคตรโคตรมันเลย <laughs> ถามว่า แรงครับผมแรงครับแรงแรงจนทำอะไรไม่ได้เลยหยอกนะฮะเป็นของเก่าแล้วนะฮะเป็นของเก่าแล้วอันนี้ มันก็เป็นของเก่าแล้ว ไม่รีวิวครับไม่รีวิวสเปคแน่นอน <laughs> บาย